บ้าน ดี ซี ครับ ตัวนี้ ดี ซี Booster ของช่างอมรน้ำโสม นะครับ ก็หลังจากที่ test ระบบได้เป็นเดือนๆนะครับ อันนี้ก็มาติดตั้งจริง ที่บ้านญาติ ก็แบตเตอรี่นะครับ สองลูก ลูกละ สองร้อย แอมป์ อนุกรมกันเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ แล้วก็แยกชาร์จนะครับ หนึ่งต่อหนึ่ง ก็ไฟชาร์จมาจากไหนครับ ไฟชาร์จมาจาก high volt ครับตัวนุช นะมี capa แล้วก็ high volt เข้ามานะครับ ตอนนี้แรงดันอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบ นะฮะ ก็มาเข้าปลั๊ก ในตัวนี้ใช้ timer คุมนะครับ ก็ให้ทำงาน แปดโมงครึ่งถึงบ่ายสี่ เพื่อจะ ชาร์จแบต แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ เราก็มี ดี ซี Breaker แยกย่อยไปแต่ละห้องแต่ละหมวดนะครับ ก็จะมี มาเข้าโดยตรงนะครับ มาเข้าตัว ดี ซี Booster ไปลงครัวไปปลั๊กนะครับ แล้วก็ไประบบแสงสว่าง ซึ่งตัว High Volt เนี่ยนะครับที่มาจากแผง ผ่าน ดี ซี Breaker มาแล้วก็มาเข้าตัวไดไดโอดสามเฟสนะครับตัวนี้ เพื่ออะไรครับ เพื่อจะมารวมไฟ กับ ดี ซี Booster ตัวนี้ เพราะนั้น ดี ซี Booster ตัวนี้ผมจ่ายมาที่ สองร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบ เกือบ สองร้อย โวลต์นะครับ ประมาณเกือบ สองร้อย โวลต์ พอไฟแผงมากกว่า สองร้อย โวลต์นะครับ เขาก็จะจ่ายตรง ผ่าน เบรกเกอร์นะครับ หก แอมป์ ไปโหลดไปตู้เย็นทีวีพัดลมนะ ไอตัว ดี ซี Booster ก็จะไม่ทำงาน ก็คือพัก เพราะว่า ดี ซี เนี่ยชนะที่แรงดัน เพราะนั้นจากแผงมานะครับ ก็ผ่านไปเลย แต่ถ้าเกิดแผงแดดวูบต่ำกว่า สองร้อย โวลต์ นะครับ ตัว ดี ซี Booster มามาทางนี้ออกด้านออกมาเข้า capa เอ้ยไม่ใช่ capa โทษทีไดโอดสามเฟสพูดผิด ไดโอดสามเฟสนะครับ ก็มาผสมไฟ ก็ไปจ่ายแทนเป็นอย่างนี้ อ พอจาก ดี ซี Booster นะครับ ผสมไฟมาก็มาเข้านี่มาเข้า ตัวกันอาร์คนะครับของคุณศักนิวัฒน์ เพื่อจะมาจ่ายให้กับตู้เย็นตู้นี้ เป็นซัมซุง นะครับ อินเวอร์เตอร์ สิบสาม สิบสี่ คิว ก็มีถุงเจลนะครับ เรียงเป็นตับเลย นะครับ ตรงไหนว่างก็ใส่ถุงเจลไว้ นะข้างล่างก็มี อันนี้ใช้ ดี ซี อยู่นะ ตอนนี้แรงดันแผงมาแรงก็ สามร้อย กว่าโวลต์ เอ้ย สองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบ โวลต์ ก็จะมีถุงเจลนะครับ แทรกไว้ ก็ใช้งานได้ดี ส่วนหม้อหุงข้าวกาต้มน้ำนะครับ ก็มีกันอาร์คของคุณศักดิ์นิวัฒน์นี่ นะไฟติดละ ก็เป็นปลั๊ก ดี ซี นะครับ อันนี้เป็นปลั๊ก ดี ซี ตอนนี้ก็ไฟมาจากแผงโดยตรง อันนี้ไม่ไม่ผ่าน ดี ซี Booster นะ ไม่จำเป็น นะครับ มีแดดใช้แดด ไม่มีแดดก็ไปใช้ไฟหลวงนะครับ อันนี้เป็นปลั๊ก เอ ซี ไฟหลวง ก็ย้ายปลั๊กแค่นั้นเองง่ายๆนะครับ ก็เป็น ดี ซี กันอาร์ค มีแดดแล้วก็ใช้ คู่นี้ ไม่มีแดดแล้วก็ถอดปลั๊กตัวนี้ไปเสียบตัวนั้นนะครับ ไม่ต้องไปเปลืองแบต ไม่ต้องไปเปลือง booster นะฮะ เสียเวลา ต้นทุนสูง ในเมื่อมี เอ ซี มาก็ใช้ เอ ซี บ้าง อันนี้ก็เป็นรูปแบบบ้าน ดี ซี Direct